สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้รถสิพาพี่น้องนะคะ มาเก็บเห็ดที่เที่ยวก่อนเห็นไว้ว่ามันยังบ่ทันได้ใหญ่นะจ้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นใหญ่เติบแล้วล่ะจ้า ไปเบิ่งว่าสิใหญ่ส่ำใดนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้มีแดดนิดหน่อยนะคะรถก็เลยออกมาส่องเบิ่งนะคะ ว่าเห็ดตอที่เห็นไว้น่ะนะคะ เที่ยวก่อน แต่ว่าตอนนี้รถพามาเก็บสองเทื่อแล้วเด้พี่น้องเทื่อนี้นะจะเป็นเทื่อที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ แทรมพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นน้ำรถบ่นั่นๆนะคะ เพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องจ๋าที่เห็นเที่ยวก่อนนี่ยังน้อยๆนะคะมื้อนี้เพิ่นใหญ่แล้วเด้อจ้าพี่น้องค่ะเบิ่งรถสิให้เบิ่งใกล้ๆนะคะรถก็สิสั้นๆเลยเด้อพี่น้องเราบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมานำนะคะ นั่นจ้ะเบิ่งดอกเพิ่นสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสวยงามนะคะ สวยงามยิ่งนัก ให้เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ดูใกล้ๆกันไปเลย ดอกกำลังงามเลยเด้อพี่น้อง โอ้ รถสิบอกว่า มีดอกเกิดขึ้นมาใหม่ก็มีจ้าพี่น้อง โอ้ แสดงว่าสิได้เก็บเทื่อที่สี่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้นี่ถ้าเราเก็บไปรอบนี้ อันนี้จะเป็นรอบที่สามนะคะ พี่น้อง เราก็มีเห็ดนางรมตอเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้องค้อนเดียวตอเดียวนี่แหละนะคะ ที่มาเก็บสองคลิปสามคลิปที่ผ่านมาก็เก็บมองเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้องคะ รอบนี้จะเป็นรอบที่สามนะคะ และมี ดอกน้อยๆน้อยๆพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่ทางใต้ก็มีเบิ่งเบิ่งเบิ่งเราสิเบิ่งเด้อ นั่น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 เห็นบ่คะนั่น ดอกน้อยๆน้อยๆจ้ะ นี่ น้อยๆตัวนี้เราสิบ่ทันเอาไปนำนะจ๊ะพี่น้องถ่ายเพิ่นใหญ่กว่านี้แน่นะคะ มื้อหน้าเขาจังมาเอานะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าอากาศหนาวแห้งนะคะ เบิ่งบาดนี้เราจะให้เบิ่งพูนพี่น้องอยู่ทางหน้าพุ่นนะคะ เฮ็ดจังใดพี่น้องยังสิเห็นนำบ่ เด้อ น้องบ่โฟกัสนั่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้าอยู่ข้างในนะคะรถยืดกล่องเข้าไปนะคะ รถยื่นกล่องเข้าไปให้พี่น้องได้เห็นนำนะจ๊ะ นั่น อันนั้นก็คืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วเราก็จะพาพี่น้องมาเก็บนะคะเพิ่นยังดอกน้อยๆอยู่นะคะ เป็น ดอกเพิ่งน้อยๆนะคะมื้อนี้ก็เก็บเอาดอกใดที่ เพิ่นใหญ่นะคะ ใหญ่แน่ไปก่อนนะคะ พี่น้องจ้า เก็บไปแต่ละเทื่อกับพ่อได้แกงพี่น้องจ้าเก็บพอดีกับได้แกงนะคะเบิ่งมีอีกบ่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะว่า จะมีจีตรงใดอีกบ่นะคะ โอ้ยพี่น้อง เนี่ยจ้าพี่น้องเห็นน้ำรถบ่ น้อยๆเนี่ยค่ะรถเอากล่องเข้าไปไกลๆเลยเด้อจ้าเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นนะคะ เพิ่นเป็นดอกยังน้อยๆอยู่จ้ะ โอ้เที่ยวหน้าก็สิได้กินอีกค่ะพี่น้องจ้า เที่ยวหน้าได้กินอีกเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีอีกบ่ มีอีกบ่มีอีกบ่ จอบจอบจอบพี่น้องจอบจอบ จอบจอบ เนี่ยน้อยๆน้อยๆเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ายังน้อยๆนะคะ1 อาทิตย์ค่อยมาดูนะคะ นี่เนี่ยน้อยๆเนี่ยจ้ะ โอ้พี่น้องนี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้า นี่ตรงนี้อีกนะคะนี่ก็ฉันจะมีน้อยๆน้อยๆอยู่ก็มีนะคะ แต่ว่ารถก็สิเอาดอกไงนี่เพิ่นไปนะคะสิจงดอกน้อยไว้ เนาะเฮาก็เก็บดอกตัวใดที่เพิ่นใหญ่ซะก่อนนะคะ จังจะได้กินหลายเถื่อโอ้ยปีนี้ดีแห้งพี่น้องจ้าเก็บตอเดียวเนี่ยนะคะ ได้กินโดนนะคะพี่น้องจ้าอุ้ยพุ่นพุ่นพุ่นอันอยู่เทิงก็มีจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำรถบ่เพราะว่ารถยื่นกล่องเข้าไปนะคะ อาจจะเป็นสั้นๆนี่ได้จ้ารถยื่นกล่องเข้าไปนะคะ อยู่ข้างในนะคะนะพี่น้องจ้า โอ้ มื้อนี้ได้แกงหน่อยนึงนะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิดอกใหญ่แน่นะคะ ได้กินแล้วได้กินแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ โอ้ เอาตัวนี้ไปนำค่ะพี่น้อง โอ้ดอกงามขนาดจ้ะหนาตึบเลยค่ะ ดอกหนาตึบเลย กล่องรถจะสั่นพี่น้องจะไล่ตาน้ำรถในเด้อจ้าขอโทษขออภัยพี่ๆ FC เพื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้โลดนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า ได้แล้วนะคะเราได้เห็ดแล้ว เห็ดนางรมดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ ตรงนี้จงไว้สักก่อนค่ะให้เพิ่นใหญ่จังมาเอานะคะ ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะคะพี่น้องเพิ่นยังหน่อยอยู่นะคะ นี่คือส่วนที่เหลือเนาะ มื้อหน้าจังมาเอาพี่น้องกับที่อยู่ข้างในพุ่นนะคะรถยื่นกล่องเข้าไปบ่ได้ อยู่ทั้งในเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวเก่าและตัวเดิมนะคะ มาเบิ่งว่าเที่ยวหน้านะคะ นี่ม้วนน้อยๆนะคะม้วนนี้นั่งอยู่เนี่ยเอาไว้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ น้อยๆน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ที่ได้อีกเทื่อนึงนะคะรอบนี้เป็นรอบที่3นะคะ ฟังนะก็จะยั่งอยู่หน่อยนึงจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็จังมาเอานะคะพี่น้อง โอเค ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิได้ป่นเห็ดอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวรอให้ม่วนที่ยังใหญ่นะคะ อาจจะอาทิตย์หนึ่งล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลูกก็จะพาพี่น้องมาเก็บอีกนะคะ ตอเก่านี่ล่ะจ้า หม่องเก่านี่ล่ะนะคะ ดีใจหลายนะคะ พบพ้อกับรถได้ใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปซะก่อน ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า